อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 พฤษภาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 28 พฤษภาคม รอบเช้าวันนี้ครับ ข่าวแรกเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของเอดินสันคาวานี่นะครับโดยคาวานี่ได้ออกมาให้กำลังใจรุ่นน้องภายในทีมว่าให้ลืมความผิดหวัง และจงก้าวต่อไป เอดินสันคาวานี่ซึ่งหมายมั่นปั้นมืออย่างมากว่าจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรปาลีกครั้งนี้ให้ได้ เพราะนี่มันจะเป็นครั้งแรกของเขาด้วยสำหรับการคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการยุโรปในอาชีพค้าแข้งของเขา แต่ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วศูนย์หน้าวัย 34 ปีรายนี้ จะช่วยยิงประตูให้กับทัพปีศาจแดงได้ แต่มันก็ไม่เพียงพอที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์และในซีซั่นนี้ก็จบลงด้วยความน่าผิดหวัง อย่างไรก็ตามหลังเกมเอดิสันคาวานี่ก็ได้โพสต์ผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่า มันทำให้หัวใจของผมแตกสลาย แต่ก็มีวิธีเดียวที่เราจะทำกับมันได้ก็คือต้องก้าวต่อไป โดยหลังจากที่คาวานี่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไป ก็มีแฟนบอลจำนวนกว่า 100,000 ราย ที่เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจกันอย่างมากมาย โดยเว็บไซต์สโมสรได้ยกตัวอย่างจาก 3 account ที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเอดิสันคาวานี่ว่า ขนาดเขาอายุ 34 ปีแล้วนะ แต่เขาก็ยังคงมีปอดที่จะวิ่งได้ตลอดทั้งเกม เขายอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ แต่ก็น่าเสียดายที่แมนยูไนเต็ดไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์ได้ ส่วนคอมเมนต์ที่ 2 เอดิสันคาวานี่ได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแล้ว และเขาก็เสียใจที่ทีมแพ้อย่างมาก ส่วนคอมเมนต์ที่ 3 เอดิสันคาวานี่พยายามจะแย่งบอลคืน พยายามจะสกัดบอล และเขาก็ทำมันได้หลายครั้งมาก เขาทำงานหนักมากเพราะว่าเขาต้องการที่จะชนะสำหรับประตูดังกล่าวในเกมรอบชิงของเอดินสันคาวานี่ก็ถือว่าเป็นประตูที่ 17 ของเขาในซีซั่นนี้กับทัพปีศาจแดง และยังเป็นประตูที่ 13 ในช่วง 12 เกมหลังสุดของเจ้าตัวด้วย เรามาที่ข่าวต่อไปครับ ปีศาจแดงเตรียมมอบสัญญาระยะยาวให้กับโอเลกุนนาโซชาอีก 3 ปี วันนี้ตามรายงานจากไมค์แม็กกลัดของเทเลกราฟนะครับออกมาระบุว่าโอเลกุนนาโซชายังได้รับความไว้วางใจจากบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเขาจะได้รับสัญญาฉบับใหม่พร้อมกับเม็ดเงินมหาศาลสำหรับซื้อผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าเพิ่งจะพาแมนยูไนเต็ดอกหักจากรอบชิงยูโรปาลีกมาก็ตาม โดยตามรายงานเผยว่าโอเลกุนนาโซชาเตรียมเข้าไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารของสโมสร เกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก 3 ปี จากของเดิมที่จะหมดลงในช่วงปีหน้า ซึ่งบอร์ดบริหารของปีศาจแดงยังคงมั่นใจในตัวโอเลกุนนาโซชา ว่ายังคงเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับงานนี้ หลังจากสามารถปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการพาทีมจบตำแหน่งท็อป 4 ได้ในช่วง 2 ซีซั่นหลังสุด แถมในซีซั่นที่ผ่านมาก็เพิ่งพาทีมจบที่ 2 เป็นรองแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น แถมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีการระบุว่าบอร์ดบริหารจะมีการสนับสนุนการซื้อตัวของโอเลกุน่าโซชาอย่างเต็มที่ในเรื่องของการเสริมทัพ ซึ่งมีการเผยว่าน่าจะมีการเสริมทัพเข้ามาอย่างน้อย 3 ตำแหน่ง ได้แก่ตัวรุกริมเส้น กองกลางและก็กองหลังอย่างละตำแหน่ง ซึ่งตามการระบุของไมค์แม็กกลัดจากสื่อใหญ่อย่างเทเลกราฟได้เผยว่าเจดอนซันโชปีกตัวเก่งของดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อน ก็จะยังคงเป็นเป้าหมายหลักของทีมต่อไปในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ รวมไปถึงแจ็คกิลิชเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของแอสตันวิลล่าด้วย ที่ยังคงอยู่ในเรดาร์การจับตามองของแมนยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการระบุเพิ่มเติมด้วยว่าเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานสโมสรที่กำลังจะก้าวลงจากตำแหน่ง หลังจากจบปี 2021 ดังนั้นเขาจะไม่มีผลกระทบต่อตลาดรอบซัมเมอร์นี้ของทีม ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการซื้อขายนักเตะมาโดยตลอด และก็น่าจะรวมไปถึงการตัดสินใจอนาคตของผู้เล่นอย่างดอนนี่ ฟันเดอร์เบก ดาบิด เดเคอาและก็พอล ป็อกบา ซึ่งทั้ง 3 รายมีข่าวลืออย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ว่าอาจจะเลือกย้ายออกจากทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ เรามาต่อที่รายงานจาก Daily Mail กันบ้างนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นข่าวซื้อขายของทัพปีศาจแดง โดยมีการระบุว่าโอเลกุน่าโซชาเรียกร้องไปยังบอร์ดบริหารว่าต้องการนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ 4 ราย ซึ่งทั้ง 4 รายที่เขาได้shortlist ไปให้กับบอร์ดบริหารนั้น จะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของสโมสร และทำให้การ rotation ภายในทีมนั้น มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โดยนักเตะทั้ง 4 รายที่โอเลกุน่าโซชาได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดง ก็ไม่ค่อยต่างจากข่าวก่อนหน้านี้ของเทเลกราฟนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยปีกขวา เซนเตอร์แบ็ก มิดฟิลด์ตัวกลาง และที่เพิ่มเข้ามาก็คือตำแหน่งศูนย์หน้า โดยในตำแหน่งปีกขวาเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโอเลกุน่าโซชา ต้องการได้ตัวเจดอนซันโชจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ และเขาก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของทีมในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ด้วย แถมจากรายงานล่าสุดของทางสปอร์ตบิลสื่อเยอรมันก็เผยว่าดอร์ทมุนด์พร้อมตอบรับข้อเสนอจากทางแมนยูไนเต็ดหากว่าทัพปีศาจแดงยื่นข้อเสนอเข้ามาที่จำนวน 108 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าลดลงมามากทีเดียวจากช่วงซัมเมอร์ก่อน ที่ดอร์ทมุนด์เรียกร้องไว้ที่ 108 ล้านปอนด์ ส่วนในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ได้แก่เดแคลนไรซ์ตัวเก่งจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซึ่งในตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็ติดตามสถานการณ์ของมิดฟิลด์หนุ่มรายนี้อย่างใกล้ชิด แต่ก็มีการคาดว่าคงต้องใช้เงินไม่น้อยที่จะดึงตัวเดแคลนไรซ์ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นกัปตันทีมของเวสต์แฮมด้วยมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามอีกสื่อของอังกฤษอย่าง Evening Standard ก็เผยว่าแมนยูไนเต็ดจะเริ่มเร่งเจรจาดีลของเดแคลนไรซ์ทันทีหลังจากตลาดเปิด วันที่ 9 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ส่วนในตำแหน่งกองหลัง Daily Mail ได้ระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้เล็งไว้ 2 คนก็คือ 1 เปาตอเลสของบียาริลอีกรายก็คือราฟาเอลวารานกองหลังจากเรอัลมาดริด โดยรายแรกนั้นเบียริลขอที่ราคาประมาณ 50 ล้านปอนด์สำหรับการปิดดีลนี้ ขณะที่ในรายของราฟาเอลวารานก่อนหน้านี้มีการเผยว่าทัพราชันชุดขาว ขอค่าเสียหายไว้ที่ 40 ล้านปอนด์แต่มันก็ยังไม่แน่เพราะว่าเจ้าตัวอาจจะขยายสัญญากับทีมใหม่ก็ได้ แต่หลังจากที่กุนซือร่วมชาติอย่างซีเนดินซีดานได้ประกาศลาออกจากการคุมทัพเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานนี้ ก็ยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้ที่ราฟาเอล วารานจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ ส่วนอีกรายนั้นก็คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ถึงแม้ว่าสโมสรเพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับเอดิสันคาวานี่ก็ตาม เราข้ามมาที่เรื่องของผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับ โดยเป็นรายงานของไมค์แม็กกลัดจากเทเลกราฟ ซึ่งเขาได้ระบุว่าโอเลกุน่าโซชาทราบดีว่าภายในทีมตอนนี้ มีนายทวารยอดฝีมือถึง 2 คนก็คือดาบิดเดเคอาและก็ดีนเฮนเดอร์สัน และเขาก็ทราบดีว่าทั้งสองรายก็คงไม่มีความสุข ที่จะเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นในซีซั่นต่อไป ดังนั้นในตลาดรอบซัมเมอร์นี้อาจจะต้องมีใครสักคนระหว่าง DKR หรือว่าเฮนเดอร์สันจะต้องย้ายออกจากทีม ซึ่งก็เช่นเดียวกับอีก 2 นายทวารก็คือเซกิโอโรเมโรและก็ลีแกลนที่เตรียมย้ายออกจากทีมเช่นกัน โดยสโมสรจะได้ทอมฮีตันที่ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งแบบไร้ค่าตัวจากแอสตันวิลล่า อีกข่าวซื้อขายที่มีความเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งมาจากสื่ออิตาลีก็คือตุตโตแมกาโตเว็บได้ออกมาระบุว่าโรม่าอาจจะตัดสินใจไม่เจรจาคว้าตัวเนมันยามาติชไปร่วมทัพ เนื่องจากว่าทางแมนยูไนเต็ดได้ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 10 ล้านยูโร ซึ่งทางโรม่านั้นมองว่าแพงเกินไป แถมค่าเหนื่อยของมาติชก็ยังสูงถึงปีละ 7 ล้านยูโร หรือตกประมาณสัปดาห์ละ 130,000 ปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่โรม่าไม่พร้อมจะจ่าย เรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้กับเรื่องราวของดาบิดเดเกอากันบ้างครับ หลังจากที่เมื่อวานเดเกอาโดนโจมตีอย่างหนักจากสื่อต่างๆ เรื่องการเซฟจุดโทษ ซึ่งเขากลายเป็นแพ้ที่ทำให้ทีมแพ้ในเกมรอบชิงยูโรปาลีกที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับเดเกอาก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Twitter และก็ Instagram ด้วยข้อความว่า ล้มแล้วลุกสู้ขึ้นใหม่ เรียนรู้จากประสบการณ์ สู้ต่ออีกครั้งและกลับมาเป็นผู้ชนะให้ได้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนครั้งนี้ โดยภายใต้ข้อความดังกล่าว เขาก็ได้แนบรูปภาพอันน่าประทับใจ ที่เขาได้รับการปลอบจากเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของสโมสร ที่เดินทางไปให้กำลังใจกลุ่มนักเตะ แถมมีส่วนร่วมในการมอบรางวัลถึงขอบสนามที่โปแลนด์ด้วย ส่วนข่าวต่างๆของ DKR ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโพยจุดโทษ หรือว่าจะเป็นสถิติเรื่องการเซฟจุดโทษ ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะมันคงจะไม่มีประโยชน์หากว่าเราจะมาขุดคุยกันอีกครั้ง ดังนั้นเราทุกคนได้แต่ให้กำลังใจทีมกันต่อไป และสู้กันต่อไปในซีซั่นหน้าครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม